ครับก็สวัสดีทุกคนทุกท่านครับ วันนี้วันที่ 1 นะครับ เดือนกุมภาพันธ์ พศ 2569 นะครับ ตรงกับวัน อาทิตย์นะครับ เวลา เที่ยงนะครับ 15 นาที วันนี้ก็เป็นวันหยุดพักผ่อน ของหลายๆคนนะครับ แต่เราก็ไม่ได้หยุดนะครับ เราก็ทำงานนะครับ ครับก็เข้าเรื่องกันเลย เพื่อไม่ให้การเสียเวลา ครับผมก็ได้ทำการ สั่งนะครับ สาย เป็นสาย 3.5 มิลนะครับ 3.5 มิลเนี่ยหมายถึงว่าหัวที่ใช้ต่อนี่ 3.5 มิลนะครับ ฝั่งหนึ่งเป็นตัวผู้ฝั่งหนึ่งเป็นตัวเมียนะครับ เอาไว้สำหรับ ต่อหูฟัง สำหรับมือเบสเขานะครับ ความยาวก็ 3 เมตรนะครับ ที่สั่งมานะครับ เอามาใช้กับ ตัว Amplify Monitor ตัวนี้นะครับ ครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาติดตั้งกันเลยครับ เราจะไปกันแบบไวๆนะครับ ไปกันเลยครับ เรียบร้อยครับ สาย ต่อ ear monitor นะครับสำหรับมือเบสนะครับ อนาคตเขาน่าจะผลิตมาเป็นคู่กันเลยนะครับ บางคนก็ใช้ ไส้ไก่พันนะ แต่ผมใช้ cable tie พันนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็เสียบเข้ากับกีตาร์นะครับเนี่ย เฮ้ย ตัวทีครับ เสียบเข้ากับเบสนะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็จะ เสียบเข้ากับ ตัว Amplify นะครับ ของ มอนิเตอร์นะครับ ไปเราไปติดตั้งกันเลยครับ ไปกันแบบไวๆนะครับ เสียบเข้ากับหูฟังนะครับ นี่นะครับ เสียบได้เลย เวลาสะพายก็จะอยู่ลักษณะแบบนี้ ครับก็ประมาณนี้ลากันไปก่อนนะครับ เจอกันวิดีโอหน้า ผมว่าไม่เป็นประโยชน์มากก็เป็นประโยชน์น้อยนะครับ สำหรับท่านใดที่หาข้อมูลนะครับ ต่อสาย ear monitor นะครับ ต่อสาย ear monitor ครับลากันไปก่อนสวัสดีครับ